Yamaha เตรียมเปิดตัวรถรุ่นแรกของปีนี้ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผมได้ทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วนะว่าทางไทย Yamaha น่าจะเปิดตัวรถอะไรเป็นรุ่นแรกของปีนี้ครับผมก็เอาว่าถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยยังไงก็ย้อนกลับไปดูกันก่อนได้ ในวันนี้ครับทางไทย Yamaha ได้เคาะวันแล้วกับการแถลงนโยบายประจำปีพร้อมกับการเปิดโมเดลใหม่ครับ ซึ่งก็จะเป็นโมเดลแรกของปีนี้เลยนะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ ช่วงประมาณวันที่ 6 ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆต้องมารอดูกันได้เลย เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรที่เปิดตัวออกมาแต่ในคลิปก่อนหน้าครับที่สัปดาห์ที่แล้วผมได้อธิบายแล้ววิเคราะห์ไปแล้วนะว่า ในตลาด global ครับเรานับกันเฉพาะในฝั่งของที่เป็นรถเล็กก่อนนะ เพราะว่า Big Bike เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเปิดในช่วงมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปคือมักจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆประมาณนี้ครับและทุกครั้งที่จัดงานแถลงนโยบายประจำปีเนี่ยก็จะเป็นตัวไฮไลท์ครับโมเดลสำคัญสำคัญที่ทำตลาดหลักนั่นก็คือในส่วนของฝั่งรถเล็กนั่นเองและพอมามองในฝั่งของรถเล็กครับตอนนี้เนี่ยรถที่ทางไทย Yamaha มีค้างอยู่นะครับจาก global ที่เปิดออกมาถ้าเรามองในฝั่งของตัว AT ผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับว่าก็จะมีในตัว nmax turbo ใหม่นะครับที่อินโดเพื่อนบ้านเราเปิดไปก่อนเราครึ่งปีได้แล้วครับผมแล้วก็ช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็จะมี aerox turbo นะที่เปิดตามมาครับอันนี้คือฝั่งของ AT นะในขณะที่รถมีเกียร์ครับก็เปิดในงาน EICMA ไปนั่นก็คือตัว r3 ที่เป็นร่างสปอร์ตแล้วก็ mt-03 ใหม่ครับผม ซึ่งแน่นอนว่า เพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียครับก็เปิดไปแล้วเช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวรหัส R25 ดังนั้นฮะจุดนี้ต้องมารอดูกันเลยครับว่าทางไทย Yamaha เนี่ยจะเปิดรถอะไรเป็นรุ่นแรกของปีนี้นะครับจะใช่ตามที่ผมคาดการวิเคราะห์ไปในคลิปก่อนไหมนะฮะหรือว่าจะเป็นในฝั่งของรถสปอร์ตมีเกียร์เพราะว่า ตัวรถสปอร์ตอย่าง R3 เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่าลากขายมาในไทยมายาวนานมากเลยนะร่วมๆเกือบ7ปีแล้วถ้าเทียบกับในฝั่งของรถ AT ที่จะอยู่ช่วงประมาณสัก3ปี4ปีในราวๆนี้ครับเพื่อนๆคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรคุณคอมเมนต์กันมาได้เลยคุณคิดว่า รถอะไรเป็นรถรุ่นแรกที่ทางไทย Yamaha จะเปิดทำตลาดในบ้านเราครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากทุกคนครับติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราไว้ด้วยครับและเราจะรีบมาอัปเดตข่าวสารกันสดๆร้อนๆตั้งแต่วันงานกันเลยนะครับว่าน่าจะเป็นรุ่นอะไรโมเดลไหนรอติดตามกันได้เลยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ